สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอการ activate Windows สิบ ให้เป็นของแท้นะคะ หรือใครที่ขึ้นว่าหมดอายุหน้าจอดำอะไรต่างๆเนาะ อ่าใครที่ขึ้นแบบนี้นะคะ บอกว่า uh, your Windows license นะคะ uh, will expire soon เนาะ ก็ มันจะหมดอายุนั่นเองนะคะ เขาก็จะให้ activate เนาะ สำหรับใครที่เคยทำแล้วเป็นอยู่นะครับอาอาการนี้มันจะเกิดจากการที่เราไปเปิดการอัปเดต Windows นะคะ ถ้าเราอัปเดต Windows เสร็จปุ๊บ ทาง Windows ก็จะตรวจเจอว่าอันนี้มันไม่คีย์ที่เรา activate ไปเนี่ยมันไม่ใช่ของเขานะคะ เขาก็จะลบคีย์ออกเนาะ มันก็เลยจะต้องให้เราใส่คีย์บ่อยๆนั่นเองนะคะ ก็วิธีแก้นะคะ ให้ทุกคนนะคะเข้าลิงก์ใต้คลิปไปเลย เมื่อทุกคนเข้าลิงก์ตรงนี้มานะคะ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะมีโฆษณาเยอะนะคะนี่เนาะ ให้กดกากบาทออกไปนะ ถ้ามันขึ้นอะไรแบบคลุมเครือแบบนี้นะคะ ก็ มันจะเป็นโฆษณานะคะ ให้ปิดไป อ่า เราก็มากดตรงนี้นะคะ Human Verification อ่า Verification เนาะ อ่า น่าจะเป็นโฆษณาเหมือนกันนะคะ ก็ปิดไปได้เลย กดจน อ่า มันไม่เปิดหน้าต่างอื่นนะคะ นี่เนาะ อ่า เดี๋ยวเช็ค Wi-Fi นิดนึงนะคะ Wi-Fi ก็ใช้ได้อยู่นะ อ่า เราก็กดจนมันขึ้นหน้านี้นะคะ เมื่อกี้เน็ตมันไม่ค่อยดีนะคะ นี่ก็เน็ตช้ามากๆเลย อ่า มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้เนาะ เราก็มาติ๊กตรง I'm not a robot นะคะ อันนี้ก็ถ้ามันมา มาหน้า หน้าอีกอันหนึ่งเนาะ มันก็จะ เป็นโฆษณานั่นเองนะคะ เราก็ปิดแล้วก็เข้ามากดใหม่ นะคะ ถ้ามันเด้งไปหน้าอื่นนะ มันจะเป็นโฆษณานะคะ เพื่อนๆต้องระวังด้วยเนาะ เราก็คลิกจนมันติ๊กได้นะคะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาดู click here to continue นะคะ อันนี้ก็โฆษณาเหมือนกันปิดไปเลย อ่ะ เราก็มาดูหน้าเดิม หน้า หน้าที่เราคลิกเมื่อกี้ อ่า มันจะมีหน้า view จะ ตัว generate link ตัวนี้นะคะ กดเข้าไป อันนี้ก็แน่นอนเป็นโฆษณานะคะ อ่า เราจะได้หน้านี้เนาะ ก็รอกด get link ตัวนี้นะคะ อ่า โอเคนะคะ ก็มาถึง หน้านี้ ก็กดดาวน์โหลดได้เลย โอเค มันก็ดาวน์โหลดมาเสร็จนะคะ ไว้ตรงนี้เนาะ อ่ะ มันจะมองว่าเป็นไวรัสทันทีเลยนะคะ เพราะว่าใน ในไฟล์เนี้ยมันจะมีไฟล์ อี เอ็กซ์ อี นะคะ ที่เราใช้ Activate เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าไปปิด Windows ไวรัสเมื่อกี้เนาะ ที่มันตรวจสอบไวรัสนะคะ โดยเข้าไปที่ เอ่อ ตั้งค่าก็ได้นะคะ อ่ะ มาที่ตั้งค่าเนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูตรงเมนูที่เป็น Update and Security อ่า เราก็มาเจอ Windows Security ตัวนี้นะคะ กดเข้าไป อ่ะ เราก็มาเลือกตัวนี้นะคะ ไวรัสตัวนี้เนาะ อ่า ทีนี้ก็เลื่อนลงมานะคะ มาที่ Manager Setting ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยก็ไอตัว Real Time ให้ปิดไปเลยนะ ปิดนะคะ กด yes นะคะ แล้วก็ไอ้สามตัวนี้ก็ปิดด้วยนะคะ ตัวนี้ต้องปิด ปิดหมดเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่อนุญาตให้ติดเรา activate นะคะ โอเค เราก็ปิดไป อ่า ทีนี้เราก็มาลองดาวน์โหลดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ กด อ่า refresh เนาะ อ่า ตอนนี้ก็ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เปิดขึ้นมาเลย เสร็จแล้วเราก็นำไฟล์มาไว้หน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะคะ อ่า โอเค เราก็จะได้ไฟล์นี้นะ อ่า กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเลือก อ่า ใครเป็น สามสิบสอง บิตก็เลือกตรงนี้นะคะ ใครเป็น หกสิบสี่ บิตก็ให้เลือกตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วก็กดดับเบิลคลิกได้เลย เสร็จแล้วกด yes นะคะ อ่า ทีนี้เราก็มาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะคะ สำหรับ Windows เนาะ จะทำได้ Activate อ่า Microsoft Office ได้ด้วยนะคะ อ่า อันนี้เราจะพูดถึง Windows ก่อนเนาะ Windows ก็ให้ install key ตัวแรกนะคะ แต่ถ้าเป็น อ่า Microsoft Office ก็ให้ install key ตรงนี้นะคะ อ่า ตอนนี้เราจะ activate ตัว Windows สิบ นะคะ ก็กด install รอสักครู่หนึ่งนะคะ ใครที่รอนานก็ปิดแล้วก็ขึ้นมาทำใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะมีอะไรผิดพลาดเนาะ ก็ไปปิดตัวป้องกันไวรัสไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มันจะขึ้นติดตั้งคีย์ อ่า เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็มากดตรงนี้นะคะ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็น Windows ให้มากดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากติดตั้ง ติดตั้งคีย์เสร็จเรียบร้อยก็มากดตรง Windows อ่า Activation ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าใครเป็น Windows of อ่า เป็น Microsoft Office นะคะ ก็มากด Office Activation ตรงนี้นะคะ อ่า ตอนนี้เราก็จะทำของ Windows ติดตั้ง Win อ่า Key Windows เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มากดตรงนี้นะ อ่ะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ มันก็จะขึ้นว่า Product Activate นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปิดไปได้เลย อ่า มันก็จะไม่มี Windows ตัวนั้นขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูเนาะ ในตัวนี้ก็จะมีคีย์ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมี Product Key ขึ้นมาแล้วนะ อ่า โอเคนะคะ ก็ลองไปทำกันดูเนาะ ใครที่เจอบ่อยบ่อยนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ